ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสลูกแก้ว
ค่ะ
เหมือนเปิดตัวอะไรนี่แหละ จนคอมเมนต์แตกแฮงโพสต์รูปลงคู่กันเอา คอมเมนต์แตกแล้วมีคงมีคลิปด้วยนะ อ่า มีคุณลูกแก้วน่ะได้ลงคลิปเองเลย ลงคลิปแล้วแฟนคลับเขามา
แม่น
โอ้โห อยากให้เปิดตัวเป็นแฟนกันเร็วๆจัง เนี่ย
แฟนคลับคือจิ้นไม่ไหวแล้ว
จิ้นอืม
แบบอยากให้เปิดตัวเร็วๆ เพราะว่าความน่ารักไม่ว่าจะเป็นทางคุณลูกแก้วเองบอสบิ๊กลงเอง
อืม อืม
หรือว่าแม้แต่น้องสาวน้องโกกิก็ลงเช่นเดียวกันสำหรับโมเมนต์ในเมื่อคืนที่ผ่านมา
ใช่ แม่น
ค่ะ
แล้วก็ได้ลงรูป ได้ลงรูป ลงวิดีโอ ลงหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือไปร่วมทานข้าวด้วยกันนี่พี่น้อง
ค่ะ
นี่ โอ๊ย บางคนละฟินแล้วเดี๋ยวนี้เขินแทน
ฟินใกล้ชิดกันซะเหลือเกิน
เป็นหยังเออเป็นหยังข้อยคือเขินแท้ เป็นหยังข้อยคือดูอบอุ่นแท้เอาดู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 
พู้นเด้ วิวเมืองขอนแก่นปานว่าเมืองกรุงเทพปานว่าไปดินเนอร์
แม่นดู เบิ่งพี่น้อง อะ เบิ่งติล่ะ อ้าว แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะ
ค่ะ
มีวิดีโอถ่ายแล้วก็ประมาณนี้นะซบ่
แม น แล้วก็มีรูปที่
ออกมาแล้วนะ อืม
ชิดปะกันมากใกล้ชิดกันมาก
ใกล้ชิด อ่าอ่ะ มื้อคืนนี้พี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ ผู้ใหญ่ฟินแลนด์โพสต์เองเลยเด้ว่าไหว้สามแก้วแล้วเริ่มวินหม่องๆ และแวะทานข้าวบนตึกขอนแก่น สักหน่อยอาหารฝรั่งพะนะ เดี๋ยวต้องรีบไปคุมลูกๆโตเกียวซ้อม เพราะว่าเพิ่นสิมีกลุ่มปิดในวันที่ยี่สิบแปดนี้
ค่ะต้องสอบก่อน
ต้องซ้อม อืม นี่แหละพี่น้อง แล้วที่นี่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็คอมเมนต์ในรูปนี้ก็เยอะนะ อ่ะ
เยอะ
ข้อยคือแบบยิ้มผู้เดียวว่าซะ ข้อยคือยิ้มอยู่ผู้เดียวเพราะข้อยเห็นรูปนี้ เคมีเลิศสมกันแฮง น่ารักแฮงผู้นี้ว่ะ นี่ คืนนี้นอนหลับแล้วแฟนคลับว่ะ พอเห็นโมเมนต์นี้ เพราะว่าหยังบ่เขาเชียร์ให้เป็นแฟนกัน ให้เปิดตัวเร็วๆ
โอ้ ตั้งแต่ไหนแล้วเนาะ
คน ตั้งแต่ถ่ายรูปคู่กันเดือนก่อนบ่หรือว่าต้นเดือนแบบช่วงนี้ก็คือไปหากันบ่อยไง
แม่น
อ่า มีโมเมนต์แบบถ่ายรูปมีอะไรด้วยกันบ่อยแล้วแฟนก็เลยแบบ เออทำไมแบบเคมีเข้ากันจัง ทำไมดูเหมาะจัง คุณลูกแก้วก็มี อ่า สาวโสดลูกหนึ่งบอสบิ๊กอะหนุ่มโสดลูกสองจั่งซี้แหมพี่น้อง
แม่นค่ะ
ความแบบเป็นพ่อเป็นแม่น
หัวอก อาหัวอกพ่อแม่เข้าใจกัน
แม่นเข้าใจกัน เออ คุยกันรู้เรื่องแล้วก็เรื่องอะไรนะ อ่า ธุรกิจ
ธุรกิจนำค่ะก็มีการแบบ
อืม คุยกันรู้เรื่อง
อ่าทำธุรกิจร่วมกัน
อ่า แล้วประสบความสำเร็จทั้งสองคนด้วยนะ เรื่องธุรกิจ
ค่ะ
เรื่องงาน เรื่องอะไร ก็คือเหมือนแบบ เอ่อ ก็คือรวยเลยแหละ อ่า ทั้งสองคน อืม
รวยปังทั้งสองคน
แล้ว อา แล้วล่าสุดสาวเนย รวยบ่รวย เอา ซื้อที่ไปแล้ว วางแผนสิสร้างบ้าน บ่ได้แม่นบ้านพี่น้อง คฤหาสน์เลยแหละเอา
สุดยอด
ป๊าดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เห็นคอมเมนต์บอกว่าน่าจะร้อยล้านอัป
นี่
สำหรับหลังนี้
อีหลีนี่อ่าๆดงเบิ่งใหม่
พี่น้องมันโพดโพอีหลีเดะ
เบิ่งใหม่
เห็นตอนแรกแบบว้าวเลย
ว้า
ดูสิมันแบบ
ว
โอ้
ว่างว่าง
น่าจะในพื้นที่ที่แบบไป
อืม
โพสต์ลงใหม่ใช่ไหม
อืมอืมที่
อ่าโตเกียวมิวสิก
แมนแมนที่ลงใหม่เมื่อวานนี่ คือไปโอนไปอะไรเรียบร้อยแล้วไปที่ดินเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี่แหละ
ค่ะ
แล้วที่นี่พี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งคลิปคลิปนั้นดีกว่า ที่คุณลูกแก้วได้โพสต์เองเลยนะ อ่า เพจนี้เอาลง
ค่ะ
เพจนี้ก็คือ เป็นเพจสบายดี Today เพิ่นก็เป็นติงของอ่ะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่ฟินแลนด์อยู่แล้ว
แม่นค่ะเพิ่นก็เอามาลง
อืม
ก็คือเนี่ยเป็นคลิปที่นี่แหละ
โมม
โมเมนต์น่ารัก
อืม
ๆ ที่หลาย ๆ คนแบบเห็นแล้วต้องแบบ โอ้โฮ
เชียร์
เชียร์มาก
เขิน นี่โมเมนต์นี้พี่น้อง
อืม เนี่ยค่ะ เป็น Story นะคะ Story ทางคุณพี่นกแก้ว อ่า ลูกแก้วเป็นคนเอาลง
ลูกแก้ว แม่นนี่ ใกล้ชิดกันขนาดไหนดู ดู
เห็นไหม
เนี่ย
คือแบบ เลิศแรงพี่น้อง
อืม พู้นน่ะ ตาส้มตาหวานแล้ว
<chuckles>
เนี่ย คือนั่งข้างกันตลอดนะคะ
นั่งข้างกันเพราะเมื่อคืนน่ะจะมีเพื่อนของคุณลูกแก้ว
เอ อ
แล้วก็จะมี
อะไรยังไงบอสโน้ต
น้องโกกิ อะไร มีบอสโน๊ต แล้วก็อยู่ด้วยกัน
มีบอสโน้ตด้วย นี่พี่น้องเอา
เนี่ยค่ะพี่น้อง โอ๊ยเนาะ
เนี่ย แฟนคลับฟินแฮงเบิงคือนั่งใกล้ชิดแบบ feel แฟนนะเธอ
ใช่แล้วเห็นไหม
อ้าว อ้าว ยังไง เอ๊ะ ยังไง แฟนคลับว่ะ เอ๊ะ ยังไง แล้วก็ คือทุกแต่ละคอมเมนต์น่ะก็คือเชียร์อยากให้เป็นแฟนแหม ก็คือมันอินน่ะ อยากให้
เชียร์สุด
แม่น แล้ว อ่า แม่นกเนาะ
ค่ะ
แม่นกแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ คือเราจะ เราจะโฟกัส เราจะอินแฮงเด้กับลูกมีแฟนแม่น
แล้วแฮ่งเชียร์
เราแฮงเชียร์ เราอยากให้ลูกชายเราน่ะเป็นแฟนกับคุณลูกแก้ว เราแฮงเชียร์
อื
เราแฮงฮักคุณลูกแก้วเด้
ม
อ่าจั่งซั้นจั่งซี้ลูก
ค่ะ
จั่งซั้นจั่งซี้ แบบว่าเอออยากให้เป็นแฟนกันแหม
แล้วเชียร์มาแต่โดนแล้วแม่นกอะ
เป็นยังไง แม่น
แล้วก็มี
อืม
เอฟ ซี มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
อืม
อืม
สังคมที่คู่ควรว่าซั้น
อา
คนฉลาดเขารู้ว่าควรลงอะไรไม่ควรลงอะไร ระดับนักธุรกิจพันล้านทั้งคู่ด้วยนะ อะไรที่คนสนใจอะไรที่คนจิ้น นั่นเท่ากับเวลาทำเงินของเขาเลยล่ะค่ะเฮงๆรวยๆดังๆนะคะ
อืม
คนดีมักจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาเสมอ อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวก็ออกไปเอง บางคู่บางคนเขาก็เกิดมาเพื่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน คอยหนุนนำ ถ้าวันไหนเปลี่ยนเป็นคู่รักก็ต้องพร้อมรับกับความเสี่ยงได้เสมอ เขาคงคิดมาดีแล้วแหละ ความสัมพันธ์แบบไหนที่ยั่งยืน ปลอดภัยกับทั้งคู่ และความสบายใจของทั้งสองฝ่าย ทั้งคู่น่ารักมากค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณเขาในวันนั้นที่ทำให้น้องบิ๊กได้เจอโอกาสดีๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ดีๆ ในวันนี้ แฟนคลับคนนี้แสดงความคิดเห็นยาวแฮงอ่า โอ้ยอิจฉา คือทุกคนบอกว่าอินน่ะ สาวเนย
อินแล้วก็อิจฉาโมเมนต์น่ารัก
อืม
ๆมาก
อ่า
อืม
อืม ข้อนี้ยอมรับเลยว่าเรื่องการรักลูก รักเมีย รักครอบครัวดูแล take care คนรอบข้าง พูดตรงมั่นคงทำจริงและจริงใจต้องยกให้เขาแหละผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต่อจากนี้ผู้ผู้ใหญ่บ้านเขาจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิต จะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ถ้าไม่ฝักใฝ่อ่า เรื่องมีแฮงนะรับรองมีความสุขสบายใจตลอดชีวิตนี่
อืม
ผู้ชายหนึ่งในหมื่นคนบอสบิ๊กคือหนึ่งคนนั้นที่เอาใจใส่และดูแลผู้หญิงที่เขารักของเขาได้ดีมาก ถ้าใช่บอสแก้ว ถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด เนี่ย อุ้ยอ่านไปละขนลุกไป
คืออนาคตเราก็บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่นเนาะ
อืม แม่น
แต่ว่าตอนนี้ เอฟ ซี ก็แบบแม่นไปแล้ว
อืมแม่น
ค่ะ
นี่ บางคนก็คือแบบ โอ้โฮ คือชอบมากเลยอยากให้เออ
โอ้
เป็นคู่จริง โอ๊ย ฉันแบบฟินว่าซั้น
บางคนบอกคลิปนี้ทำไมยาวจัง
ฉันเขิน
เพราะว่าดูไม่เคยจบวนไปวนมา
เออ แม่น อีหลี
แม่น โมเมนต์น่ารัก ๆ ของเพิ่นอะนะค่ะพี่น้อง
โมเมนต์อืม เพราะว่าสองคนน่ะ สวยหล่อ แล้วก็หน้าตาคล้ายกันนำเดะ
ค่ะ
แฟนคลับว่า
เอออายุก็ไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันไม่ไกลกัน โอ๊ย ข้อยฟินจิกหมอน เหมาะสมกันมาก แฟนคลับว่า คุณสองคนทำให้ เอฟ ซี พวกเรามีความสุขมาก ๆ เห็นบ่ คือ คือมื้อคืนนี่เอื้อยเห็นน่ะคอมเมนต์แตกบ่ว่าจะไป อ่า คนแต่ละคนคือนักคงนักข่าวเอา เอารูปไป ไปทำข่าวไปลงเออ
เอาไปลงเอาไปเฮ็ดข่าวแล้วก็คอมเมนต์แตกทุกสำนัก
เออ ทุกที่น่ะ คอมเมนต์แบบ
ค่ะ
โอ้โฮ ก็คือเหมือนมันมีชีวิตชีวาอะไรขึ้นเนาะ มันมีความตื่นเต้นความอะไรขึ้น
ดูดูมีความสุขแปลก
ใช่
ๆ อาพี่น้องก็จั่งใดก็ท่าเบิ่งนำเพิ่น
ใช่ แม่นแฟนคลับก็คือลุ้นแรงคู่นี้ เหมาะกันมาก เออ เหมาะกันอยากให้อยู่แบบ บางคนก็ เออ เข้าใจแบบว่าอยากให้เป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปนานๆ แต่บางคนก็อยากให้ฟีลแฟน
ค่ะ
อยากให้ชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกัน อิหยังประมาณนี้แหมพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แน่เดะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บางเทื่อเลาก็อาจสิ อาจเปิดใจที่จะมีคนใหม่เร็วๆนี้ก็ได้ เพราะช่วงนี้ถี่มากเลยกับคุณลูกแก้วเนี่ย
แม่น เราก็ไม่ทราบว่าลึก
อืม
ๆ ของเขาอะไรกัน เขาจะคุยกันหรือเป็นเพื่อนกันเราก็ไม่ทราบแต่ว่าโม
อืม ใช่ใช่
ดีปานใดแล้วเพิ่นมีโมเมนต์ดี ๆ มาให้เราได้เบิ่งปะเนี่ย
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น แฟนคลับนี่ก็คือฟิน
เออ
อินไปเลย อินแบบอินไปถึงว่า อะ ถ้าเขาใช้ชีวิตเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วจะเป็นยังไง อยากให้เขา ท สร้างคอนเทนต์โมเมนต์น่ารักจั่งซี้นะแฟนคลับก็คือลุ้นกันหลายแรงค่ะพี่น้อง
ค่ะ
คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แต่ละความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่า
แม่นค่ะ
เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายคน เพราะว่าเขาก็เห็นว่า เออ โมเมนต์น่ารักดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากเชียร์จากคู่จิ้น อยากให้เป็นคู่จริง
คู่จริงบ้าง
อืม
อะไรก็ท่าเบิ่งไปค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ พี่น้อง อ่า นี่แหละ เราก็มาอัปเดตข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ความน่ารักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ
ค่ะ
คุณลูกแก้ว อ่า ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ